สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ขับรถผ่านมานะครับมาเห็นรถที่มีท่อสูบน้ำแบบนี้แล้วก็เห็นคนเพิ่นจับปลาอยู่นี่นะครับ แสดงว่าหมองนี่นี่อาจจะเป็นหมองรับซื้อปลาได้เดี๋ยวไปคุยกับเพิ่นนะครับพี่น้องครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
ครับ กำลังคัดป้าครับ
โอ้คัดปลานี่บ่ครับรถเพิ่นเอาปลามาขายเฮาหมองนี้นี่บ่
แม่ครับนี่ครับเจ้าของคน้
โอ นี่นอกจากของเพิ่นนะสวัสดีครับ
มีคน
สวัสดีครับ
มีคนรับซื้อ
ครับโอ้หมองนี่เป็นหมองรับซื้อปลาบ่ครับสรุปแล้ว
แม่นครับ
หมายความว่าคนชาวบ้านที่เพิ่นสูบปลาสาสางมานี่เอามาขายหมองนี้ได้เลยบ่ครับ
แม่นครับ
อ้าวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ วิธีการคัดปลา
ปีละเทื่อครับ
อืมปีละเทื่อ
ปีแม่น
ส่วงย่ำสาสางสูบปลานี่บ่ครับ
แม่นครับสองสามเดือนครับเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิ้กาครับ
โอ บ่เริ่มตั้งพฤศจิกาไปเลย
พฤศจิกามกรา
อืม ครับ
พฤศจิกาธันวามกรา
ครับ
แล้วกุมภา มีนาเนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้หลังจากนั้นได้บ่รับซื้อแล้วบ่ครับ
แต่มันบ่ค่อยมีครับมันมันสูบเดปีละเทื่อนะ
มันบ่ใครมี อ๋อย่ำน้ำหนาสูบปลาเนาะจังรับซื้อเนาะ
แม่น
อืมคัดไส้มันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับซื้อตามไส้ครับ
อืม อ๋อมีอยู่สามไส้ไส้ตัวใดไส้ใหญ่สุดครับ
บ่ บ่ซื้อซื้อตามไส้นะครับ
อืมซื้อตามไส้ เพราะว่าเฮาคัดแล้วเฮาก็สิสั่งตามไส้ให้ราคาตามไส้บ่ครับ
แม่น
ตัวใดครับไส้ใหญ่สุด
อยู่พี่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งโอ้ยโทษครับเดี๋ยวมาเบิ่งไส้ใหญ่สุดเด้อครับพี่น้องมาเนี่ย เพิ่นบอกว่าตัวนี้ใหญ่ใหญ่สุดเพิ่นเออใหญ่อีหลีตัวละพี่น้อง อุ้ยบอกใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ครับบ่น้อยหรอกครับนี่ก็ถือว่าโอเคแหละครับนี่ไส้ใหญ่สุดนะครับ ตัวไหนรองลงมาครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้รองลงมานะครับ
เอิ้นปลาก้างครับ
ปลากลางบ่ครับ ใหญ่ใหญ่มากลางสองตัวโลตัวนี้
สองตัวโล อันนี้ปลาร่วมครับ
เนาะปลารวมเขาเอิ้นว่าปลารวมบ่ครับแนวนี่
แม่นครับ
อันน้อยๆนี่เอิ้นปลาหยังนะครับน้อยๆอ๋อเอิ้นปลาจิ๋วเลยบ่ครับนี่อ๋อซ้ำนี่เอิ้นปลาจิ๋วเลยอ้าวตัวนี้เลยครับปลาอีหยังครับนี่ทั้งนี้
อันนี้ปลาจิ๋วครับ อันนั้นปลาล่าครับปลาเห็ดปลาล่าปลา
โอ้เอาไปไปทำพวกปลาล่าปลาแดกบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่น
โอ้ตัวตายมันนี่บ่ซื้อบ่ครับคือเอาแยกออกไป
ซื้อครับ
อืม
นั่นโลหนึ่งสั่งแล้วจดจดจดเนี่ยลูก
โอ้สั่งแล้ว โอ้หนึ่งตัวนี้หนึ่งกิโลเลยบ่ครับเนี่ยอืมเนี่ยแหละครับพี่น้องครับมองรับซื้อปลาในเมืองศรีสะเกษนี่แหละเท่า
มีมีสองสองหม่องครับทั้งคนอีกหม่อง
บ่ทั้งพุ่นกับแม่นบ่ครับอืมนี่แหละครับมองมองเพิ่นรับซื้อปลา
ทางไปนี่แหละครับ ยิ่งเจริญขายโล
ครับ ครับ
ทางจะไปตลาดต้นบกเกลือครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับ ครับทางนี้ไปตลาดต้นบักเกลือเนาะครับเนาะ ทางนี้ไปตลาดต้นบักเกลือเนาะผู้ใดสิขายปลากับฝ้าวมาเด้อครับพี่น้องครับนี่ร้านเพิ่นอยู่หม่องนี้ละ นี่แหละเพิ่นสั่งปลาเพิ่นแยกใส่กันไซ ไซใหญ่ไซกลางแล้วก็ไซเล็กไซปลารวมไซจิ๋วเพิ่นว่านะครับพี่น้อง อ้าวนี่แหละครับ วิธีการมันก็สิจดจดไว้เด้อครับบาเนี่ย
ปีละเทือแค่นั้นแหละครับปลาหน้าเฮ้า
ครับ อ่าปีละเทือเนาะปลาหน้าแท้ๆเนาะครับเนาะปลาจากธรรมชาติครับ
ปลาเหมา ปลาเหมาสา
ครับอ้าวนั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือร้านขายเออร้านรับซื้อปลานะของเมืองศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับผู้ใดสิขายปลาก็มาขายหม่องนี้ได้นะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังรับอยู่เด้อพี่น้องอยู่ใกล้ๆครับตลาดต้นบักเกลือเด้อพี่น้องนี่ละบริเวณนี่ละ นี่นะครับนี่รถคันนี้เพิ่นก็มาขายคือกันนี่ทั้งนี้ไปตลาดต้นบักเกลือครับพี่น้องครับ ร้านเพิ่นก็อยู่นี่ครับร้านรับซื้อปลา เมืองศรีสะเกษเฮาเด้อครับพี่น้องครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ